Be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคำบ๊อบทีวีวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กัน ซึ่งก็ไม่ได้ดูนะว่ามันชื่อว่าอะไร ก็เรียกว่าเกมขยี้ซอมบี้ให้แหลกกัน โอเคเรามีแค่อันนี้ก็ลงไปเลย แล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยงูเหรอเดี๋ยวค่อยๆก่อน ไป โอเคซอมบี้ออกมายิง เอาซอมบี้ถังเว้ย ซอมบี้ถังอย่างนี้ก็เสร็จโจรละ นี่วิ่งหนีไม่ทันหรอกโต๊ะโป๊ะอ๋อไม่โดน นี่โดนแล้วคัชโอเค ต่อไปก็เอาสมองให้ซอมบี้กินแล้วก็ยิง ตึ๊บตึ๊บอ๋อก็ตอนนี้ ก็ใส่สมองลงไป โอเค ซอมบี้มากินแล้วซอมบี้มีซอมบี้กินด้วยรีบเร็วรีบเร็วรีบไป โอเค โอ้ my god จะชนะไหมเนี่ย ซอมบี้ถังตัวนี้มันเก่งได้เหลือเกิน ถึกจะเละแต่มันก็ไม่รอด โอเค จับเสร็จหมดแล้วอะไรเนี่ยลูกี้แคชเชอร์คืออะไร โอเค กลับไปที่ Drive to ก็มาขยี้ซอมบี้ให้แหลกกันเหมือนเดิม โอเคเลเวลสี่มีอะไรบ้างวะอู้เลเวลหกแล้วนี่นะอือแล้วก็โอเคใช้เสร็จแล้วแล้วก็ โอ้โห บทขยี้ซอมบี้ให้แหลก เอามันหายอยู่นี่นะโอ้จริงๆอันนี้เราก็ไม่มีเงินพอด้วยจะจะเอานะซอมบี้สีฟ้าชอบ ชอบเป่าเหรอ แล้วซอมบี้สีเหลืองก็ชอบสมองอู้ใช้ได้ โอเค แล้วก็กลับไปหน้าเดิมโอ้ อันนี้ไม่พอ โอ้ ไม่มีว่ะ เอายังไงดี เอากลับมาหน้าหลักทำไมวะ โอเค เอามาปั๊มมันดีกว่าได้เงินเยอะ ปั๊มขยี้ซอมบี้ให้แหละ โอเค ของเล่นประมาณนี้ โอเค ผมไปก่อนละ เพราะว่าไอ้อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะนะครับ เรากำลังสร้าง ไว้ ไว้ ไว้เจอกันใหม่ วู้ ฮู้ ฮู้ไว้เจอกันใหม่ครับ